สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ย่าพา มาเก็บเชอรี่อีกแล้วนะคะเพื่อนๆ
Lost in your
ทุกคนลูกสวยมากเลยค่ะ
spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new,
เก็บอยู่ที่เดียวอ่ะยังไม่ต้องไปไหนเลยทุกคน
oh, that this
แล้วคิดดูสิว่าเขาดกเต็มต้นอ่ะทุกคน จะเก็บยังไงไหว เขาร่วงทิ้งนะทุกคน เขาร่วงทิ้งแล้วก็แบบอีกาค่ะ นกแล้วก็อีกามากินเขาค่ะ นี่ค่ะ ดูความดกค่ะทุกคน ดูค่ะ ดูความดก ความดำค่ะทุกคน ตุ้มหู <laughs> ความดกความดำ เดี๋ยววันเสาร์ค่ะ ก็คือพรุ่งนี้แหละ เดี๋ยวพี่รัฐจะเก็บไปถวายพระนะคะ พี่ย่า น้องจิน แล้วก็พี่รัฐเคยเก็บไปถวายพระแล้วครั้งหนึ่งค่ะ แต่ตอนนั้นน่ะเขายัง ลูก <coughs> เขายังไม่ได้แบบว่าฉ่ำขนาดนี้อะทุกคน อันนี้คือเขาฉ่ำจนแบบ คือละลายในปากอะทุกคน คือความหวานนี่คือแบบ เนี่ยค่ะ คือหวานแบบ หวานอีหลีอีหลอกระดอกกระเดียเลยค่ะทุกคน นะคะ ตุ้มหู ตุ้มหู <laughs> งามมาก เป็นพวงเป็นพวงเลยนี่พวงเดียวกันนะคะ แล้วดูทุกคนดูพวงนี้ นี่ค่ะมีผึ้งด้วย เดี๋ยวพี่อาจะเก็บนี่เวิ้งนี้เลย ทั้งเวิ้งเลยค่ะ ก่อนที่เขาจะเน่าทิ้งเสียเนาะทุกคน เยอะมากจ้า นู่น นู่น ทุกคนดูพวงนี้ค่ะ เขาจะอยู่ใต้ใบค่ะทุกคน <laughs> ดูพวงนี้ หวานฉ่ำ ฉ่ำมากจริงๆค่ะ ทุกคนลูกสวยมากเลยค่ะ หวานกรอบอร่อยค่ะ เดี๋ยววันนี้ วันเสาร์ค่ะ ดูพี่ย่ากับพี่รัฐจะเก็บไปถวายพระนะคะ เคยเก็บไปแล้วรอบนึงค่ะทุกคน แต่รอบนั้นนะเขายังไม่ได้ดำสนิทแบบนี้ค่ะ แต่อันนี้คือดำแบบ คือแบบหวานเฉียบเลยค่ะทุกคน <laughs> เต็มไม้เต็มมือ ไปค่ะ เก็บกันเลย <laughs> ดูจุ้งนี้ค่ะ จุ้งนี้งามมาก เด็ดออกจากขั้วอย่างนี้เลย เห็นไหม ฉ่ำสุดๆ แล้วทุกคนดูดกดำเต็มต้นอ่ะทุกคน ดูค่ะ ทุกคนคงจะเห็นนะ เต็มต้นเลยค่ะ แล้วนี่ยังพี่ย่ายังไม่ได้ถ่ายว่าเขาต้นใหญ่แค่ไหนนะ คือใหญ่สุดๆ ข้างบนอีกเยอะแยะเลย นี่บนหัวนะคะ บนหัวเราจ้ะ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us.
ไม่ต้องซื้อต้องหาเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ แต่คุณต้องปีนเก็บนะคะทุกคน ซึ่งเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็กำลังฉ่ำๆค่ะ
Gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. I can't believe we started out friends. Oh, it's like we were meant to be lovers. All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over. The way you take your time makes everything better.